สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะชิลๆนะคะ พักใช้แรงงานหนึ่งวันค่ะ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาอัปเดตผักในแปลงผักนะคะ แล้วก็เดินดูหลังบ้านนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเก็บพริกด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะพริกดกแล้วก็แดงเต็มต้นเลยค่ะ โอเคค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ไปเดินดูแปลงผักกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปเก็บพริกด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะสวนผักของเรานะคะ ลมกำลังมาพอดีเลยค่ะ ขอเริ่มจากมุมนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าแสงกำลังสวยค่ะ ก็ในนี้นะคะเพิ่งมาตัดหญ้าไปเมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนก็ไม่ได้ตกนะคะ เพิ่งมาตกเมื่อประมาณ สอง วันนะคะ ก็แปลงตรงนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นแปลงถั่วพุ่มนะคะ รอบนี้นะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง แล้วก็ถั่วพุ่มรอบนี้เนี่ยเป็นอ่าถั่วพุ่มที่เราใช้เมล็ดที่เราเ, เก็บเองนะคะ จากที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บทานเลยค่ะ รอบเนี้ย คือเขาก็ออกมาเรื่อยๆนะ อันเนี้ยยังไม่ทันได้เก็บเห็นไหม แห้งไปละ เริ่มจะมีราด้วยเพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นข้าวโพดหวานค่ะ ข้าวโพดหวานรอบนี้ก็แบบว่ารีบเชียไม่ค่อยได้น้ำนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันร้อนเนาะ แล้วก็มารดน้ำแบบสปริงเกอร์นิดๆหน่อยๆ ก็อาจจะได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าความจริงอะแปลงตรงนี้มันมีปัญหานะ คือถ้าไม่น้ำขังเกินไปก็แบบ แห้งเกินไปอะ แต่ถ้าดูจากต้นข้าวโพดแล้วน่าจะน้ำไม่พอค่ะ แต่ก็มีฝักให้เห็นนะ เนี่ย เดี๋ยวเราว่าถ้าเขาได้น้ำฝนเดี๋ยวเขาอาจจะโตขึ้นก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ข้าวโพดหวานค่ะ แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงของแตงไทยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเราเห็นแค่ลูกเดียวเองอะแต่ใบเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ น่าจะเป็นโรคแล้วแหละ ก็ลองปลูกครั้งแรกนะคะ ไม่รู้จะได้ทานหรือเปล่า ก็ลูกที่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้มันเน่าไปแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งจะเห็นว่าจะเริ่มมีไซส์ขนาดเนี้ยเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อเผื่อจะยังได้อยู่บ้างค่ะ ก็ในแปลงนี้นะคะจะมี ดอกไม้ด้วยค่ะ เป็น Verbena Finesse ต้นนี้เดี๋ยวเราอาจจะย้ายไปปักชำหรือว่าย้ายต้นไปปลูกสวนดอกไม้นะคะ ถ้าถ้าแปลงแตงไทยเนี่ยเสร็จนะคะ ก็คือรื้อแล้วก็เก็บตัวดอกไม้ไว้ค่ะ โอเค ฝั่งนี้นะคะ แปลงนี้จะเหลือแต่วัชพืชแล้วนะ อันนี้คือเราถอนไปแล้วยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่ม แล้วก็นี่ค่ะ แปลงต่อมานะคะ จะเป็น พริก <laughs> พริกเดือยไก่แดงค่ะ ดูความดกของเขาสิคะ ดกมาก เดี๋ยววันนี้จะเก็บละ เพราะว่าเนี่ยก่อนหน้านี้เราปล่อยร่วงเต็มเลยไม่ได้มาเก็บไง คือความจริงเราไม่ได้กินเผ็ดนะ ดูดิ ดกสุดๆ นี่ค่ะ แดงเต็มเลย เดี๋ยวจะเก็บเฉพาะที่แดงๆอะนะคะ นี่ <laughs> โอ้โห เผ็ดก็ไม่กินแล้วปลูกเยอะทำไมก่อน เนี่ยค่ะ กุหลาบที่เราปลูกไป ตอนนี้ใบเริ่มกลับมาละ ต้นนี้ชื่อว่า Red Riding Hood นะคะ เหมือนหนูน้อยหมวกแดงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ปลูกต้นฟักทองไว้ค่ะ ยังไม่เห็นลูกเลยเหมือนกัน คือเอาจริงนะ ปลูกแบบปล่อยอะ เนี่ยค่ะ มันก็มีลูกอย่างนี้มานะ ไม่รู้เขาได้รับการผสมไหมนะ หวังว่านะ หวังว่าผึ้งจะช่วย เพราะว่าเมื่อเช้าน่าจะมีทั้งเกสรตัวเมียตัวนี้นะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้ ได้สักลูกสองลูกก็ยังดี ต้นนี้มะเขือเจ้าพระยาค่ะ เนี่ยไม่ได้เก็บเห็นไหม ร่วง <laughs> จนจนมันเหลืองอะ เหลืองคาต้นเลยค่ะ ก็แต่ว่าต้นเขาแข็งแรงนะคะ ก็เดี๋ยวตัดแต่งใหม่ แล้วก็ข้างหลังจะมีอ่ากุหลาบค่ะ นาฮิมา โดนกินไปเรียบร้อยแล้วใบดูดิ อันนี้เดี๋ยวคงจะย้ายไปเหมือนกันนะคะ ย้ายไปลงแปลงดอกไม้ค่ะ โอเค วนกลับมาฝั่งนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเพราะว่าไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ แล้วก็คราวอ่าคราวที่แล้วที่เข้าสวนนี้เนาะ จะมีการตัดพุ่มไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็ใบใหม่เริ่มจะแตกกลับมาแล้วนะคะ นี่เป็นกำแพงเลย แล้วก็แปลงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตนิดนึง อันนี้จะเป็นต้นบานชื่นที่เราเพาะจากเมล็ดของเอกะฟาร์มค่ะ สีนี้สวยมาก เราดีใจมากเลยที่เขาออกมาเป็นสีนี้ เพราะสีนี้เราชอบมาก เป็นสีแซลมอน สวยมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอบอกนะคะว่าที่เราเพาะอ่ะ เพาะได้เยอะมาก แต่ว่าเราเอามาลงดินแค่แค่สี่ และที่เหลือยังอยู่ในกระถาง แล้วแบบกระถางมันร้อนตายไปหมดแล้วค่ะ แต่เรายังเหลือเมล็ดอยู่นะ เพราะว่าเราเพาะแค่แบบห้าสิบต้นอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเพาะใหม่ แต่สีนี้คือแบบ เนี่ย แฮปปี้มาก สีส้มแบบส้มละมุนนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ มะเขือ <laughs> มะเขือ มะเขือยาวม่วง อันนี้ซื้อมานะคะ โอเค ถัดมานะคะ แปลงนี้เราก็ถอนไปแล้วนะคะ จะมีต้นหอม รู้สึกแปลงนี้จะมีอ่า ต้นฟักทองอยู่ต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ชื่อพันถุงทอง ซื้อเป็นซองมา มีสิบเมล็ด <laughs> ติดแค่ต้นเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้ค่ะ แองเจโลเนีย สีชมพู เราเอามาปัก ติดละ ปักชำไว้ค่ะ แล้วก็มี เวอร์บีน่า ไฟเนส ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่า ซาเวียฮัมมิงเบิร์ดนะคะ ที่เหลือเป็นวัชพืชหมดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาถอนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีอ่าต้นต้นใบเตยนิดนึงตรงนี้ เอามาจากบ้านพ่อเอามาปักชำ แล้วต้นนี้เป็นเวอร์บีน่านะคะ เวอร์บีน่าบัมตัน นี่ค่ะ ดอกเขาจะแบบว่า ฟูฟูละมุนละมุนนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวนะ เห็นปะ คือต้นนี้เราซื้อมาเมื่อประมาณสองปีแล้วนะ แล้วก็ต้นแม่เขาก็ตายไปแล้วเมล็ดเขาก็ร่วงขึ้นเอง คือเขามีความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมาก ดอกน่ารักมากๆค่ะ เนี่ย เราไปเห็นในวิดีโอของช่อง บี บี ซี World ก็เลยได้ชื่อมาชื่อว่า Verbena Bumpton น่ารักค่ะ อันนี้เขาแห้งไปแล้วนะ เดี๋ยวคงเมล็ดร่วงแล้วก็ขึ้นอีก แล้วก็จะปล่อย เพราะว่า <laughs> ตอนนี้หาซื้อยากมาก เหมือนไม่เจอแล้วอะ แล้วก็จะมีอ่าดาวเรืองนะคะ แปลงนี้ก็จะมีมันฝรั่งซึ่งยังไม่ได้ขุดเลยในเนี้ย ไม่รู้จะมีอยู่ไหมนะในเนี้ยค่ะ เดี๋ยวตอนเคลียร์คงคงจะได้รู้เอง <laughs> และอันนี้ดาวเรืองตรงเนี้ยก็เริ่มที่จะแบบว่าหมดอายุแล้วค่ะ ไม่ค่อยสวยละ คือต้นน่ะไม่ค่อยสวยละเห็นไหมข้างในอ่ะโดนฝนด้วย แต่ว่าส่วนที่ยังสวยดูสิคะ อลังการมาก แต่ต้นนี้เมล็ดเขาร่วงแล้วก็ขึ้นเองเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแบบว่าย้ายไปปลูก นี่ค่ะ คือเวลาถ่ายอย่างเงี้ย คือฟูแล้วแบบสวยมากๆ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมี Notting Hill คือตอนแรกสภาพจะตายไง ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาแล้ว ให้ให้แบบว่าเขาโอเคก่อน ให้ต้นแข็งแรงก็โอเคละ แต่ดอกคราวที่แล้วไม่ทันนะคะ แล้วก็แปลงนี้จะเป็นอ่าอะไรนะ <laughs> หอม หอมหัวใหญ่ค่ะ พันธุ์สเปน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่า ตัวนี้เพาะจากเมล็ดดูดี นี่อันนี้พร้อมเก็บได้แล้วนะคะ เพราะว่าหัวเขาหักแล้วก็แบบงออย่างนี้ละ นี่ค่ะ ลูกน่ารักมาก ลูกใหญ่มากเทียบกับมืออะ แต่ยังไม่เก็บนะ เดี๋ยวจะรอให้มันแบบว่าพร้อมๆกันนะคะ ก็คือต้องรอให้หัวที่มันตั้งๆอย่างเงี้ยเขานอนแล้วก็แห้งไปอย่างเงี้ยค่ะ คือ happy มาก คือแบบลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คือเราปลูกครั้งแรกไง พอมันได้แบบนี้เราก็ happy เนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมาเป็นกลมๆ อันนี้ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยลงหัวเต็มที่นะคะ เห็นนะ นี่ อันนี้ก็โตอยู่นะ เนี่ย อันนี้เราเก็บเมล็ดไปแล้วนะ เพราะว่าเราเราเก็บไว้ต้นหนึ่งอะให้มันมีมีดอกและมีเมล็ดค่ะ แต่อันนี้น่าจะดูออกที่สุดละว่าเป็นหอม หอม หอมหัวใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่เนาะเทียบกับมือ ได้กลิ่นหอมแบบชัดเจนมากค่ะ ต่อมานะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะมีต้น อ่า อาเจราตุม หรืออาเจราตัม <laughs> ดอกสีม่วงนะคะ เราปักชำ แล้วก็ปักเพิ่มไว้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตัด ตัดจากตรงนี้แหละ เอามาปักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ห้าต้นเนี่ยแหละ ก็รอดูค่ะ น่าจะติดแหละ เพราะว่าปักมาสามวันแล้ว แล้วยังเขียวอยู่ ตัวนี้ค่ะ เราชอบ ก็ปักชำติดง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สะดุดตามาก คือชอบมากๆเลยหอมเนี่ย <laughs> ดีใจที่ปลูกได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นพริกหวานค่ะนี่ ก็ดกอยู่นะ แต่ว่ายังลูกเล็กอยู่ค่ะ อ้าว ร่วงเลย <laughs> พริกหวานสีเหลืองค่ะ สงสัยจะร่วงหมดไหม ถ้าเราโดนอย่างเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ปลูกเพื่อความถ่ายรูป <laughs> เนี่ยค่ะ เหมือนฟักทองเลยเนาะ โอเค เอาวางไว้นี่ก่อน ต่อมานะคะ ฝั่งนี้จะมี อ่า มีกะเพรา มีกุ้ยช่าย แล้วก็มีมะเขือเทศ ซึ่งเป็นมะเขือเทศที่แบบว่ามันเมล็ดร่วง แล้วก็เราก็เอามาย้ายมาปลูกเนี่ยค่ะ มาละ เพทายทรงฟักทอง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ขอเอาเขาห้อยเนี่ยค่ะ มาละ ลูกนี้ ไซส์เดียวกันกับไอตัว <laughs> พริกหวานเมื่อกี้เลย ตอนแรกปลูกห้าต้นนะ ติดแค่สี่ ก็โอเคนะ เพราะว่ามันให้ให้แบบว่าเยอะมากอะ นี่ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ อาจจะดีจริงๆแค่สามตรงเนี้ยค่ะ ก็เขาสูงนะ เราก็เลยใส่ซุ้มให้รอบนี้เนี่ยค่ะ ซุ้มใหญ่เลย โอเค แปลงนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ก็จะเก็บไว้ปลูกดอกไม้ค่ะ แล้วก็แปลงสุดท้าย <laughs> อันนี้ มะเขือ มะเขือเทศของเราที่เราปลูกจากเมล็ดค่ะ ยังไม่ถึงไหนเลย เหลือไม่กี่ต้นเองนะ เนี่ยค่ะ น่าสงสารมาก อันนี้คือเป็นช่วงที่ร้อนจัดๆ สี่สิบ องศาที่เรามาปลูกเขาอะ มีไอ้นี่ด้วยค่ะ อ่า Verbena Finest แล้วก็มีเบซิลนะ ซึ่งมันไม่ค่อยสวยแล้ว เดี๋ยวเราจะตัด ตัดต่ำลงไป เดี๋ยวให้แตกใหม่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังรกมาก แล้วก็จะมีบิชอปนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงดอกตูม ยังไม่ได้มาตัดแต่ง คือยังไม่ค่อยอยากทำอะไรกับโซนเนี้ย เพราะว่าดูดีข้างหลังอะมันรก ต้องมาค่อยๆเคลียร์ก่อน เพราะว่าข้างหน้าเราก็เริ่มย้ายต้นไม้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่าวันนั้นที่ฝนมันตกเยอะๆอะ วันสองวันก่อนเนี่ย คือมันเหมือนน้ำขังมากๆอะ เราก็เลยแบบตัดสินใจย้ายกุหลาบออกไป เอาไปไว้หน้าบ้านแล้วค่ะ จะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะ กุหลาบที่เป็นกุหลาบ เอ่อ Tree Rose ค่ะ Ocean Mikado ตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ย สองต้นย้ายไปหน้าบ้านละ โอเค ไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละ เดินดูผักเนาะ พาไปเดินดูฟัก เอ้ย ฟักทองนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันเราเห็นนะว่ามันมีลูกอยู่ นี่ค่ะ สวนรกๆ สวนกุหลาบเดวิด ไม่มีกุหลาบเลย ยังรกอยู่นะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ สวนคอตเทจค่ะ ที่เรามาตัดแต่งกุหลาบเนาะครั้งล่าสุด นี่เขามาแล้วนะ เริ่มมาละ นี่ค่ะ ใบใหม่เริ่มแตกละ เดี๋ยวต้องรอดูว่ากี่วันถึงจะกลับมานะคะ และเห็นไหมฝนมันตกจนต้นหญ้าแดงเม็กซิกันค่ะ ล้มระเนระนาดหมดเลย โอเค อันนี้คือไม่ได้เดินดูสวนคอตเทจนะวันนี้ วันนี้เป็นวันของผัก จะพามาอัปเดต แปลงฟักกับแปลงแตงนิดนึง นี่ค่ะ ก็เหลือบไปเห็นโดยบังเอิญ ว่ามันมีติดบ้างแล้วนะคะ ตอนแรกดูแต่แตงโมค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ แตงโม ได้ลูกแค่นี้อยู่เลย หวังว่าจะโตอีกนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจบแค่นี้นะ อ่า แตงโมมันก็จะมีเนี่ย แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ แถวนี้ นี่ค่ะ มีอีกลูกหนึ่ง แล้วก็มันจะมีฟักทองค่ะ อันนี้ฟักทองเรนเจอร์ นี่ ลูกใหญ่เหมือนกันนะ เทียบกับมือ นี่ค่ะ มาละ ดีใจมาก ตอนแรกไม่เห็นเลยเพราะว่าใบเขาบัง เราก็จะไม่ค่อยได้สังเกตไง มันจะเห็น ถ้ามันเห็นก็คือเห็น ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าใบเขาบัง ก็หวังว่าจะมีแบบโดนแอบแอบไปอยู่ อันนี้แตงไทยค่ะ นี่ ก็มีลูกนี้นะ แล้วก็มีลูกนี้ ทรงแปลกๆ อ่า แล้วก็มันจะมีโซนตรงนี้ที่ยังไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวอยู่ดีๆอาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้ อืม เดี๋ยวนะ ลองเดินมาฝั่งนี้ วันก่อนเราจะเห็นพวกแบบเกสรตัวเมียแถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้น่าจะติดแล้วนะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟักทอง โอเค น่าจะเดินดูครบแล้วค่ะ ที่เป็นผักเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนคอตเทจ แอบไปดูน้ำหลังบ้านแป๊บหนึ่งดีกว่า เพราะว่าฝนตกเยอะ เนี่ย <laughs> ดูหญ้าสิ วันก่อนยังสวยอยู่เลยนะ ฝนตกขึ้นมานี่แบบ ล้ม <laughs> ล้มระเนระนาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราคงมาตัดแหละ ตัดต่ำเลยให้แตกใหม่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนน่าจะตกเยอะ โอ้ น้ำ น้ำขึ้นมาเยอะเลยค่ะ น้ำขุ่น น้ำป่าด้วยแหละ นี่ค่ะ สีชาเย็นเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเดินไปเก็บพริกกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเย็นนี้นะคะนี่ค่ะได้พริกเดือยไก่แดงนะคะมาหนึ่งถ้วยนะคะก็เดี๋ยวคงจะเอาไปตากแห้งนะคะเพราะว่าทานไม่หมดค่ะความจริงก็เป็นคนไม่ได้ทานเผ็ดมากนะคะแล้วก็นี่ค่ะถั่วพุ่มได้มากำหนึ่งนะคะก็เอาไปทำอะไรที่พอทำได้แล้วกันนะคะก็ตอนนี้นะคะอากาศอบอ้าวมากๆเลยเดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะนี่